หนูหิวจังเลย อะไรนะมีคนหิวเหรอย่าจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นย่าพร้อมจะช่วยเสมอ นั่นเสียงอะไรอะ ฉันคิดว่าเป็นมาโก้เราต้องรีบไปช่วยน้องสาวแล้ว
What?
อะไรอะไรฉันได้ยินเสียงคนร้องไห้ นั่นเสียงคนหิวฉันต้องไปช่วย เชฟมาช่วยแล้ว มาโก้อย่าเพิ่งร้องไห้เกิดอะไรขึ้นหนูหิวมากๆเลยเดี๋ยวเราจะทำอาหารให้ เอาล่ะทุกคนพร้อมไหมแบบทดสอบแรกเราจะเริ่มกันที่แซนด์วิชทำแซนด์วิชให้หน่อยนะคะหนูจะได้มีความสุข สบายมากเรียนรู้จากย่านะ ทำไมต้องแบ่งกันด้วยมาคิดสูตรกันดีกว่าฉันตัดสินใจทำแซนด์วิชที่หวานที่สุดให้มาโก้ใส่นูเทลล่ามาร์ชเมลโล่ที่ทุกคนชื่นชอบลงไปด้วยแต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดนะอย่าลืมช็อกโกแลตและแน่นอนน้ำเชื่อมช็อกโกแลตไม่มีคำว่ามากเกินไป และก็โรยลูกกวาดซูซ่า และจากนั้นก็ขนมปังอีกแผ่นออกมาสวยงามมากเลย โอ้มีอาเธอชอบของหวานมากจริงๆส่วนย่าจะทำแซนด์วิชที่อิ่มท้องให้หลานสาวเราต้องการแฮมและก็ชีส ใส่ลงไปเลย และให้มันอร่อยยิ่งขึ้นย่าจะจี่มันสักหน่อย โอ้ น่ากินจริงๆแค่เห็นก็น้ำลายไหลโอ้ให้ตายไม่มีใครรู้วิธีทำแซนด์วิชจริงๆเลยไอเดียในการปิ้งก็ดีแต่ว่าเราต้องทำให้มันดีกว่านี้ จากนั้นใส่ผักลงไปและก็เพิ่มวัตถุดิบต่างๆ และนี่คือวัตถุดิบลับหอยทาก น่าขยะแขยงใครจะกินของแบบนั้น ย่าไม่เข้าใจอะไรเลยมันเรียกว่าสุดยอดอาหาร ย่างหอยทากแล้วเอามาใส่ที่ขนมปังและจากนั้นก็ขูดบลูชีสลงไปแล้วก็นั้นนี่คือหนึ่งในชีสที่แพงที่สุดในโลก แล้วทำไมชีสราคาแพงถึงเหม็นจังเลยนี่มันฝันร้ายชัดๆย่ารู้สึกไม่สบาย ย่าอย่าล้มนะคะทุกอย่างเรียบร้อยดี ฉันไม่เคยเห็นใครมีปฏิกิริยาแบบนี้กับชีสมาก่อนแต่มันตลกดี เอาล่ะแซนด์วิชของฉันเสร็จแล้ว กลิ่นหอมจริงๆคนย่าลุกขึ้นมาสิถึงเวลาให้มาโก้ชิมแซนด์วิชของเราแล้ว
What?
อยากรู้จังว่ามีอะไรอยู่ในแซนด์วิชนี้อะเอ่ออะไรอะหอยทากเออแล้วก็ชีสเหม็นๆไม่หนูรับไม่ได้ แต่แซนด์วิชแบบนี้หนูชอบมากกว่า อ๋อทั้งใหญ่แล้วก็อร่อยมากเลย เอาล่ะเหลืออันที่สามมาลองกันเถอะ โอ้โหหนูชอบแซนด์วิชแบบนี้จังเลยอะ อร่อยมากเอาล่ะและผู้ชนะนั้นก็คือ คุณย่ายินดีด้วยค่ะแซนด์วิชของย่าชนะ ย่าบอกแล้วไง ในรอบใหม่ทุกคนต้องทำซีซ่าสลัดให้หนู ได้เลย แล้วมันคืออะไรนะ อืม ฉันว่ามันง่ายมากๆสบายเลย แค่ต้องหั่นผักเป็นชิ้นเล็กๆ มีอาเบาๆหน่อยสิ ต้องหั่นผักให้ระวังกว่านี้นะ คอยดูย่า เห็นไหม และทีนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงในจานให้สวยงาม และแน่นอนเราต้องมีไก่ด้วย เป็นไงล่ะ เจ๋งมากค่ะ จริงๆแล้วทุกอย่างซับซ้อนกว่านั้นมาก เราต้องเอาผักร็อกเก็ตใส่เครื่องปั่น พอใส่น้ำแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แบบนี้แหละ
What?
เขาจะทำอะไรเนี่ย ฉันกำลังทำบางอย่างที่อร่อยมากๆ เราต้องเติมอย่างอื่นอย่างเจลาตินลงไป และจากนั้นคนหม้อไว้ และก็ใส่ลงไปในแม่พิมพ์ และต่อไปได้เวลาหั่นไก่ ออกมาสวยงาม และต้องมีชีสและขนมปังกรอบ
Yes!
นี่สิสวยจังเลย ฉันมั่นใจว่ามาโก้ต้องชอบของฉัน คุณย่าทำอะไรนะ ย่าก็แค่กำลังขูดชีส ได้เวลาทำอาหารแล้ว ระวังด้วย ได้ค่ะได้ค่ะ จะระวัง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ น่าเบื่อจริงๆเลย ฉันต้องหั่นให้เร็วกว่านี้ โอ้ให้ตายเถอะ สอนยากจริงๆเด็กสมัยนี้ เออ ฉันทำอะไรลงไปอะ ไม่น่ากินเลยสักนิด ดีนะ ฉันมีแผนสำรอง ฉันต้องการหมักฝรั่งฮับบ้าบับบ้าแล้วก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆ และต่อไปเราต้องการเยลลี่ลูกตา คุณย่าคิดว่าไงคะ โอ้ยน่ากลัว อย่าทำให้ย่าตกใจแบบนั้นนะ และนี่คือมาร์ชเมลโล่ต้องใส่เนื้อสัตว์หวานๆ และเราจะขาดเยลลี่หนอนได้ยังไง เรียบร้อย มาโก้ถึงเวลาตัดสินใจแล้วว่าใครจะชนะ โอ้โห เออแล้วนี่คืออะไรอ่ะ ลูกกวาดสีเขียวเหรอ น่าสนใจ เออ เหมือนหญ้าเลยอย่าแหยง โอ้ซีซ่าสลัดจานกลางดูน่ากินกว่าอีก ใช่ รสชาติก็อร่อยด้วย ว้าว นี่คือสลัดที่สวยที่สุดเลย แล้วมันก็อร่อยที่สุดด้วย มีอาพี่ชนะแล้ว ใช่ ฉันรู้ว่าซีซ่าสลัดหวานๆของฉันอร่อยที่สุด ครั้งนี้แบบทดสอบง่ายมาก หนูอยากกินไข่ สบายมาก แน่นอนจ้ะหลานรัก โอ้ฉันรู้วิธีทำไข่
Oh.
เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นต้องเทน้ำมันใส่กระทะ คุณย่าขอยืมนะคะ เป็นไง เอ้าทำไมมันไม่ไหลออกมา เร็วเข้า โอ้ย ดูเหมือนจะใส่เยอะเกินไป โอ้ให้ตาย ต้องระวังด้วยนะน้ำมันเยอะเกินไป ต่อไปย่าก็ต้องตอกไข่เหมือนกัน ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะทำได้แน่นอน ดูนะทันแทน โอ้ย เออแต่ว่าก็ถูกแล้วมั้ง ส่วนฉันจะทำอะไรที่น่าสนใจกว่าการทอดไข่ธรรมดาธรรมดา ในการทำแบบนี้เราต้องเทวิปครีมใส่ในหม้อ และจากนั้นก็ขูดผิวส้มลงไป และทีนี้เราต้องใส่น้ำตาล และจากนั้นก็คนให้เข้ากัน ทิ้งไว้บนไฟเดือดจนถึงอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศา ใช่ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ ทีนี้เราจะปั้นไข่กัน เพื่อให้ดูสมจริงมากขึ้น เอามาวางที่จาน และต่อไปเราต้องการไข่แดงที่ทำจากพีชดอง วิเศษไปเลย วิเศษจ้า โอ้ นั่งอ้าปากทำไมเนี่ย ไม่สมเป็นกุลสตรีเลยอะไรไม่ โอ๊ย แย่ที่สุดเลยอะไฟไหม้
What?
ออกมาแย่สุดๆ จริงๆเลย ไข่ของย่าออกมาเป็นคนละเรื่อง ดูน่ากินเหลือเชื่อ ใส่มะเขือเทศเท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว ในที่สุด คุณย่า ไข่ของย่าสุดยอดไปเลย
What?
แล้วถ่านไม้เกรียมนี่คืออะไรอะไม่มีทางหนูจะไม่ลองของแย่ๆแบบนี้ โอ้โห จานที่สามดูน่าอร่อยจัง ไข่หวานหวานไม่เคยลองมาก่อนเลย อร่อยมาก เชฟไมค์ชนะแล้ว ยินดีด้วย
What?
มันง่ายมาก เออย่าชนะเหรอ ฉันต่างหาก
Hey!
และครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำโดนัท ได้เลย
Okay.
ได้สิจ้าหลานรัก ฉันชอบโดนัท แต่ฉันไม่รู้ว่าการทำโดนัทมันทำยังไง เราจะเริ่มจากแป้ง ตัดแป้งให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ และจากนั้นเอาไปทอดในกระทะ เราต้องการน้ำมันเยอะๆ โอ๊ยทำแบบนี้ไม่สนุกเลยอะโอ้โห ใช่แล้วเราต้องการแม่พิมพ์พิเศษเจ๋ง โอ้มีอาระวังด้วย เสร็จแล้วค่ะทีนี้ก็ถึงเวลาตั้งน้ำมันให้ร้อน เชฟบอกว่าใส่น้ำมันเยอะๆงั้นจะทำเหมือนกัน แล้วยังไงต่ออ๋อใช่แล้ว ต้องมีรูด้วย อ๋อ น้ำมันกระเด็นนะช่วยด้วย มือมีอาเธอทำอะไรอีกแล้วเนี่ยหนูเองก็ไม่รู้เหมือนกันหนูพยายามรับมือกับน้ำมันอยู่มันเละเทะมากต้องปิดไฟด่วน
What?
ให้ตายเถอะทุกอย่างเละเทะหมดเลย เพราะว่าเธอต้องระวังอยู่เสมอ ให้ตายฉันเดาว่าฉันเป็นคนเดียวที่ทำอาหารเป็น เอาล่ะโดนัทของฉันเกือบจะเสร็จแล้วเหลือแค่ส่วนที่อร่อยที่สุดนั่นก็คือไส้และก็น้ำเชื่อม ผ่าโดนัทครึ่งหนึ่งและก็เพิ่มน้ำเชื่อม มันคือน้ำเชื่อมหวานหวานและจากนั้นก็ปิดโดนัทส่วนที่เหลือและเอาไปจุ่มในน้ำเชื่อม มันเจ๋งมากด้วยนะถ้าโรยโดนัทด้วยของอร่อยๆ อย่างสปริงเกิลรูปหัวใจ เอาล่ะผลงานวิเศษของฉันพร้อมแล้ว โอ้งั้นงั้นแหละ ย่าก็ทำเกือบจะเสร็จแล้วเหมือนกัน แต่ไส้กับน้ำเชื่อมหวานเกินไป จะดีกว่าถ้าโรยโดนัทด้วยน้ำตาลไอซิ่ง สวยงาม น่ากินจัง นี่ให้มาโก้นะ ชีสเหรอโอ้จริงด้วย ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้วฉันจะทำโดนัทที่ใครๆก็ต้องชอบ วิธีทำก็คือละลายชีส และจากนั้นบีบใส่แม่พิมพ์ ต่อไปเอาชีโตสมาและก็ทุบให้ละเอียด โอ้นั่นมันอะไรอีกแล้ว เรียบร้อย ดูสิจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นเอาชีสมาคลุกในชีโตส ฉันคิดว่าแค่นี้ก็น่ากินแล้ว และต่อไปห่อกระดาษฟอยล์และโยนลงไปในกระทะ นี่ไงโดนัทสูตรพิเศษของฉันเสร็จแล้ว มาก็ถึงเวลาเลือกผู้ชนะ โอ้โหสวยจังเลยอะ และอร่อยมากๆด้วยมันคือโดนัทที่หวานและก็สดใสสุดๆเลยเชฟ โอ้โห คุณย่าโดนัทของคุณย่าก็อร่อยเหมือนกันหนูชอบ
What?
อ๋อแล้วนี่คืออะไรอะ ดูเจ๋งดี เอ้ยฮะเผ็ดจังเลย ไม่เอา หนูไม่ชอบอย่างนั้น เชฟ ครั้งนี้เขาชนะอีกแล้ว ขอบคุณมาก ฉันตั้งใจจริง ๆ กด subscribe ช่องของเราจะได้ไม่พลาด challenge ที่น่าตื่นเต้นและสนุกแบบนี้ เรามีความสุขมากมายรอเธออยู่เสมอ